สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยกับ THANYARAT CHANNEL ค่ะ วันนี้ธัญรัตน์มีสินเชื่อใหม่ของธนาคารออมสินมาแนะนำกันให้ทราบเช่นเคยค่ะ สินเชื่อนี้มีชื่อว่า SME เต็มสุขเต็มสิบ สำหรับผู้ประกอบการสามารถสมัครได้ทั้งบุคคลธรรมดา นิติบุคคล สามารถใช้บสยค้ำประกันวงเงินสูงสุดถึง สิบ ล้านบาท เช็คเงื่อนไขและข้อกำหนดในการสมัครในคลิปนี้ได้เลยค่ะ THANYARAT CHANNEL ธนาคารออมสินได้เปิดให้กู้สินเชื่อ SME เต็มสุขเต็มสิบ เพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME ทุกกลุ่มกิจการ โดยเปิดให้กู้ได้ทั้งผู้ประกอบการ SME ที่เป็นบุคคลธรรมดาและก็นิติบุคคลค่ะ สำหรับวงเงินกู้ วงเงินกู้สูงสุดไม่เกิน สิบ ล้านบาท อัตราดอกเบี้ย หก เดือนแรกเริ่มต้นที่ สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ปลอดชำระเงินต้นสูงสุด สอง ปี ผ่อนชำระได้นานสูงสุดถึง สิบ ปีค่ะสำหรับคุณสมบัติการสมัครมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ผู้ประกอบการ SME ที่เป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลที่จดทะเบียนในประเทศไทย ซึ่งมีบุคคลสัญชาติไทยถือหุ้นเกินกว่าร้อยละห้าสิบของทุนจดทะเบียน สอง ประกอบธุรกิจที่มีวัตถุประสงค์เพื่อแสวงหากำไร เช่น ธุรกิจอุตสาหกรรม ธุรกิจพาณิชยกรรม ธุรกิจบริการเป็นต้นค่ะ สาม ประกอบกิจการมาแล้วไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปีค่ะ สี่ ปัจจุบันยังประกอบกิจการและมีความสามารถในการชำระหนี้ตามที่ธนาคารกำหนด ห้า มีประวัติการชำระหนี้เครดิตบูโรในแต่ละงวดใน สิบสอง เดือนเป็นปกติ ไม่มีหนี้ค้างชำระณวันที่ยื่นขอสินเชื่อ ไม่อยู่ในระหว่างการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ หรือกรณีอยู่ระหว่างการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ ต้องผ่อนชำระได้ตรงตามเงื่อนไขอย่างน้อย หนึ่ง ปีค่ะสำหรับหลักค้ำประกันมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ให้กู้สูงสุดไม่เกินรายละ ห้า ล้านบาท มีดังนี้ค่ะ หนึ่งจุดหนึ่ง ใช้บัญญัติประกันสินเชื่ออุตสาหกรรม ขนาดย่อม บสย ค้ำประกันเต็มวงเงินกู้ หนึ่งจุดสอง หลักประกันประเภทใดประเภทหนึ่ง หรือหลายประเภทรวมกันเป็นหลักประกันเต็มวงเงินกู้ค่ะ สอง ให้กู้สูงสุดได้ไม่เกินรายละ สิบ ล้านบาท มีดังนี้ค่ะ สองจุดหนึ่ง ใช้สมุดเงินฝากออมสิน ฉลากออมสินพิเศษ พันธบัตร ให้กู้ไม่เกินร้อยละเก้าสิบห้าของมูลค่าค่ะ สองจุดสอง ที่ดินและอาคาร ให้กู้ร้อยละแปดสิบของราคาประเมินค่ะ สองจุดสาม โฉนดที่ดิน หรือนสสามก หรือห้องชุด ให้กู้ได้ไม่เกินร้อยละเจ็ดสิบของราคาประเมินค่ะ ทั้งนี้กรณีประกันไม่เพียงพอ ให้ใช้หลักประกันอย่างน้อยร้อยละสามสิบของวงเงินกู้ ร่วมกับบัญญัติประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม ค้ำประกันเพิ่มเติม หรือเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่ธนาคารกำหนดค่ะ สำหรับอัตราดอกเบี้ย หก เดือนแรก กรณีใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันเต็มวงเงินกู้จ่ายอยู่ที่ สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี กรณีหลักทรัพย์ค้ำประกันไม่น้อยกว่าร้อยละสามสิบ และใช้บสย.ค้ำประกันเพิ่มเติม จ่ายอยู่ที่ สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี กรณีใช้บสย.ค้ำประกันเต็มวงเงินกู้จ่ายอยู่ที่ สี่จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ ดอกเบี้ยเข้าเดือนที่ เจ็ด ถึงปีที่ สาม กรณีใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันเต็มวงเงินกู้จ่ายอยู่ที่ สี่จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี กรณีหลักทรัพย์ค้ำประกันไม่น้อยกว่าร้อยละสามสิบ และใช้บสย.ค้ำประกันเพิ่มเติม จ่ายอยู่ที่ ห้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี กรณีใช้บสย.ค้ำประกันเต็มวงเงินกู้ จ่ายอยู่ที่ หกจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะปีที่ สี่ จ่ายดอกเบี้ยเป็น เอ็ม แอล อาร์ คือ Minimum Loan Rate ปัจจุบันอยู่ที่ หกจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี กรณีใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันเต็มวงเงินกู้ จ่ายดอกเบี้ย เอ็ม แอล อาร์ ลบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี มีวิธีคิดดังนี้ค่ะ หกจุดหนึ่งห้า ลบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เท่ากับ ห้าจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ กรณีมีหลักทรัพย์ค้ำประกันไม่น้อยกว่าร้อยละสามสิบ ใช้บสย.ค้ำประกันเพิ่มเติม จ่ายดอกเบี้ย เอ็ม แอล อาร์ หกจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ กรณีใช้บสย.ค้ำประกันเต็มวงเงินกู้ จ่ายดอกเบี้ย เอ็ม แอล อาร์ บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี มีวิธีคิดดังนี้ค่ะ หกจุดหนึ่งห้า บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ เจ็ดจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ สำหรับอัตราค่าธรรมเนียมให้บริการสินเชื่อเพื่อธุรกิจในอัตราร้อยละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินสินเชื่อที่ได้รับการอนุมัติค่ะสำหรับระยะโครงการผู้ประกอบการที่สนใจสามารถยื่นขอสินเชื่อได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะสำหรับรายละเอียดและช่องทางการติดต่อ THANYARAT จะนำลิงก์มาไว้ใต้คลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ หากท่านชอบคลิปนี้กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ